สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสุวรรณศรีจีรวิทย์ ผู้เสนอชื่อและผลงานเพื่อคัดเลือกบุคคล หน่วยงาน องค์กรส่งเสริม การใช้และแต่งกายด้วยผ้าไทย กิจกรรมภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากล จังหวัดสกลนครค่ะ ดิฉันปัจจุบันรับราชการครู อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลสกลนคร อายุ 52 ปีนะคะ ที่อยู่ภูมิลำเนานะคะ เป็นคนพื้นเพที่บ้านห้องแซงอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะคะ ปัจจุบันก็พักอยู่ที่บ้านเลขที่ 86 หมู่ 2 บ้านหนองแดง ตำบลเหล่าประแดง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครค่ะ ในเรื่องของประวัติส่วนตัวนะคะ ก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ สถานภาพก็คือหย่าร้างนะคะ มีบุตรหนึ่งคนนะคะ ปัจจุบันก็ศึกษาระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ในโครงการทุนเรียนดีวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย วันนี้นะคะที่ได้ทำคลิปเพื่อที่จะแนะนำตนเอง เพราะว่าความมุ่งมั่นในการส่งเสริมนะคะการใช้การแต่งกายผ้าไทย เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในชุมชน และก็ตัวอย่างให้คนในประเทศ ต้องเล่าเท้าความว่าดิฉันนะคะเกิดเข้ามากับครอบครัวที่มีอาชีพเสริมคือการทอผ้านะคะ ประสบการณ์ตัวนี้สั่งสมขึ้นมาตั้งแต่วัยเยาว์นะคะ ก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ในครอบครัวที่มีการปลูกฝ้ายใช่ไหมคะได้ฝ้ายก็ช่วยกันเก็บนะคะเก็บผลผลิตนั้นมา แล้วก็ทำการเอามาอิ่วใช่ไหมคะในภาษาถิ่นก็คือมาอิ่วแล้วก็มาดีดฝ้ายมาดึงเป็นเส้นฝ้ายนะคะเป็นฝ้ายเข็นพร้อมกับกระบวนการทอ ด้วยความที่ตัวดิฉันเองเป็นคนชอบความเป็นไทยรักในผ้าไทยนะคะ ทุกขั้นตอนที่ทางครอบครัวทำก็จะเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่เด็กๆนะคะ ด้วยความสนใจที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังก็คือในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ตอนนี้มีความชอบเนื่องจากว่าด้วยความพร้อมของร่างกายของเรานะมือไม้ก็จะแข็งใช่ไหมคะมีการสืบหูกมีการดีดฝ้ายอะไรพวกนั้นนะคะ ตัวดิฉันเองก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะ ก็จะแย่งคุณแม่เนี่ยทอผ้าอยู่เป็นประจำนะคะ ที่แถวที่ใต้ถุนบ้านก็จะกางไอ้ตัวหูกใช่ไหมคะสำหรับทอผ้าเนี่ยทั้งของป้าของแม่ของยายอะไรพวกนี้เต็มไปหมด คนนั้นก็คือผู้ใหญ่ก็จะไม่ให้เราทำในตอนนั้นนะคะ แต่ตัวดิฉันเองก็คือแอบเข้าไปทำคนนั้นคนนี้นะคะ เมื่อฝึกทำบ่อยๆนะคะก็มีความสามารถตัวนี้ขึ้นมาก็จะมีสามารถที่จะทอผ้าตั้งแต่กระบวนการเข็นฝ้ายนะคะ ต้องเล่าตั้งแต่กระบวนการเข็นฝ้ายการสืบหูกการทอนะคะทอด้วยตนเองนะคะ ตอนนั้นจำได้ว่าคุณแม่ทำให้ประมาณ10 วานะ10 วาเยอะมากก็คือคุณแม่ก็คงคิดว่าเราคงทำไม่เสร็จนะแต่เราก็ทำเสร็จ ด้วยความชอบก็ทำมาตลอด ในยุคนั้นก็คือเพื่อนส่วนใหญ่ก็ยังคงใส่เสื้อยืดนะคะ เพราะว่าถือว่าทันสมัยแล้วก็นำสมัย แต่ตัวดิฉันก็จะเอาผ้าลายผ้าห่มลายอะไรพวกนั้นนะคะ มาตัดเป็นเสื้อ ซึ่งครั้งแรกก็ให้คุณแม่ตัดให้เป็นเสื้อเชิ้ต ที่บ้านก็มีจักรด้วยนะคะ มีจักรก็ ขึ้นไปที่จักรก็ตัดเสื้อคอปาดคออะไรพวกนั้นฝึกมาเรื่อยฝึกมาเรื่อยๆ แล้วก็รวมทั้งการตัด เป็นเสื้อเกาะอก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือเรียกว่าเกาะอก ตอนนั้นตัวดิฉันเองก็คือตัดแต่ว่าทุกคนก็จะทักท้วงว่ามันโป๊มันอะไรก็จะออกแบบมาเรื่อยๆนะคะด้วยความรักในผ้าไทยแล้วก็มีสไตล์การแต่งตัว ขอคุณแม่ไปเรียน เกี่ยวกับการออกแบบใช่ไหมการออกแบบเกี่ยวกับงานศิลปะ ในยุคนั้นท่านก็คือยังคงอยากให้เราเรียน แล้วก็รับอาชีพเป็นรับราชการนะคะ ตัวดิฉันเองก็เลยเข้าไปเรียนต่อในวิทยาลัยครูนครราชสีมา ซึ่งในขณะที่เรียนนะคะ วิถีชีวิตก็ยังคงวงเวียนอยู่กับผ้าไทย เพราะว่าตัวดิฉันเองนะคะ ใช้ย่ามนะคะ ใช้ย่ามในการที่จะสะพายไปโรงเรียน ย่ามใบแรกจำได้นะคะ เป็นใบสีขาวที่คุณแม่ตัดให้นะคะ ตัดให้แล้วก็เอาไปโรงเรียนตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงม.3 นะคะ ใบนั้นนะคะ ตั้งแต่เป็นย่ามเข็นมือ ตั้งแต่สีออกน้ำตาลน้ำตาล จนกระทั่งมันขาวนะคะ แล้วก็มีรู มีอะไรนะคะ มีการยุ่ยพรุนไปตามกาลเวลา ขึ้นมาม.4 ถึงม.6 ทางโรงเรียนก็ มีระเบียบให้ใช้กระเป๋าถือในรูปแบบของกระเป๋านักเรียนใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ใช้ ในขณะที่โตขึ้นมาในระดับ มหาลัยนะคะ ในระดับอุดมศึกษา ตัวดิฉันเองก็เรียนวิทยาลัยครูนะคะ อยู่ที่นครราชสีมา ก็ยังคง มีย่ามที่จะต้องสะพายไปโรงเรียนนะคะ ก็ยังมีภาพหนึ่งที่เล่าอยู่ในการนำเสนอเรื่องของการเป็นวิทยากรว่าตัวดิฉันสะพายย่ามมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งถึงปัจจุบันที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะว่า ซื้อกระเป๋าอย่างอื่นมา มันก็สวยนะคะ ก็มีบ้าง แต่ซื้อมาก็ทิ้งไว้นะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราสะพายกระเป๋าผ้ากระเป๋าย่ามเนี่ย มันมีความมั่นใจ มั่นใจเพราะว่า ดูยังไงก็สวยนะคะ ดูยังไงก็สวย ก็เลยทำให้ตัวดิฉันเองนะคะ มีความรักและผูกพัน ในการใช้ผ้าไทย ผ้าไทยตัวที่ดิฉันชอบ ในหมู่บ้านก็มีตั้งแต่ผ้าฝ้ายนะคะ ในครั้งก่อนก็จะเน้นคือย้อมสีเคมี เราก็คงใช้นะคะในยุคปัจจุบันก็คือเราก็หันมาใช้สีย้อมจากธรรมชาตินะคะ ยิ่ง ย้ายมาอยู่ที่สกลนคร นะคะ มีขึ้นชื่อก็คือเรื่องของผ้าครามนะคะ ตัวดิฉันก็จะมีลวดลายผ้าครามนี่ค่อนข้างมาก แล้วก็เป็นลูกค้าขาประจำของชุมชนบ้านเชิงดอยนะคะ ที่อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร ทำไมต้องบอกว่าที่เป็นที่เชิงดอย เนื่องจากว่าอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนให้ลูกศิษย์นะคะ อดีตลูกศิษย์ที่เคยเรียนอยู่ที่บ้านหนองสไนนะคะ ที่เราสนับสนุนให้เขา อนุรักษ์ นะคะภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะไว้ให้คงไว้ให้เด็กรุ่นใหม่ได้อะไรนะคะซึมซับเรื่องของการย้อมผ้าการทอผ้าไว้เพราะว่าเราคาดหวังว่าในอนาคตกลัวอาชีพเหล่านี้มันหายไปเพราะว่าคนที่ทำหม้อย้อมคามหม้อนินอะไรต่างๆก็ยังคงเป็นผู้สูงวัยนะคะเราก็อยากจะให้มีเด็กๆยุคใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องดิฉันก็เลย แล้วด้วยความชอบส่วนตัวก็คือชอบผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะถึงแม้จะมีราคาแพงแต่เราก็เข้าใจเพราะว่าเราเคยทำมาตั้งแต่เด็กๆว่ามันเป็นอย่างไรนะคะมีความ พิเศษหรือความ ยุ่งยากลำบากในการทำอย่างไรนะคะหลังจากนั้นมาก็คือในวันปกติที่เราไม่ไปทำงาน ดิฉันก็จะแต่งกายด้วยใช้ ที่เป็นผ้าไทยเป็นส่วนใหญ่นะที่เป็นผ้าไทยเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าความชอบแล้วก็ซื้อมาได้เสื้อยืดมาก็จะมีการตกแต่งทำดอกไม้หรือมีการปักลวดลายเข้าไปนะคะเสร็จแล้วก็ที่ชอบแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือเป็นคนที่ชอบผ้ายีนด้วยนะคะชอบผ้ายีนชอบผ้าไทยเพราะฉะนั้นในเสื้อยีนกางเกงยีนกระโปรงยีนก็เลยจะต้องมีการเอาผ้าไทยนะคะมาตกแต่งแล้วก็ใส่ ในรูปแบบของตัวเองนะคะในรูปแบบของตัวเองก็ใส่มาแบบนี้ค่ะร่วม20ปีนะคะที่ตัดใส่กระโปรงใส่เสื้อผ้าแล้วก็ทุกคนพบเห็นก็จะบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวนะคะที่ใครเจอตัวดิฉันก็จะเข้าใจว่าคือจะต้องสะพายย่าม แล้วก็มีผ้าไทยที่หลงปนมากับการแต่งกายในทุกๆครั้งนะคะด้วยความสามารถพิเศษอีกตัวหนึ่งนะคะถึงแม้จะไม่ได้จบมาในสาขาเกี่ยวกับ งานผ้าหรืองานออกแบบนะคะแต่ด้วยความสามารถพิเศษความชอบทำให้ตัวดิฉันนั้นนะคะได้สามารถตัดเสื้อผ้า สำหรับให้ตัวเองใส่นะคะแต่ยังไม่ได้เสื้อผ้านี่ยังไม่ได้ทำจำหน่ายแต่ว่าสามารถตัดให้กับตัวเองใส่ได้นะคะแล้วก็ทำย่ามนี่คือทำใช้มาโดยตลอดนะคะ ทีนี้ช่วงหลังมาซื้อผ้าช่วยบ้านเชิงดอยเยอะ ก็เลยคิดที่จะจำหน่ายนะเคยคิดที่จำหน่ายเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง เอาผ้า ของลูกศิษย์ที่ซื้อมาเนี่ยได้ถ่ายเทออกมาเป็นต้นทุนในการที่จะซื้อผ้าครั้งต่อไปที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า ชาวบ้านเขาไม่สามารถขายผ้าได้เลยเพราะว่าอยู่ในช่วงของเทศกาล ในช่วงไม่ใช่เทศกาลนะคะช่วงของ ภาวะติดเชื้อของโรคโควิดนะคะเราไม่ได้ตั้งร้านไม่สามารถออกไปจำหน่ายได้ก็เลยหาช่องทางหนึ่งที่จะช่วยเหลือนะก็เลยทำย่ามแล้วก็จำหน่ายโดยการซื้อ ผ้าซื้อเส้นฝ้ายนะคะสำหรับการปักเนี่ย มาทำนะคะมาทำแล้วก็จำหน่ายทางออนไลน์ผ่านกลุ่มเพื่อน Facebook หรือกลุ่มของ คนสะพายย่ามหรือพวกรักผ้าไทยอะไรพวกนั้นนะคะ และตัวฉันก็อย่างเช่นเหมือนวันนี้แต่งกายนะคะ ก็จะใส่ผ้าครามใช่ไหมคะสร้อยคอที่ทำตัวนี้ก็จากเศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บนะคะ มาทำเป็นเครื่องประดับนะคะ ก็ทำใช้เองค่ะทำไว้เยอะๆโดยกระทั่งตุ้มหูอะไรพวกนี้นะคะ ก็ทำใช้เองนะคะ ก็ด้วยความชอบก็เลยทำให้เรามั่นใจที่จะแต่งตัวนะคะ โดยไม่ได้คิดว่าจะสวยหรือไม่สวย แต่เราก็มั่นใจว่าในสิ่งที่เราทำออกไปนะคะ หลายๆคนก็มาทำจำหน่ายในช่วงหลังๆนะคะ จากพฤติกรรมหรือจาก การดำรงชีวิตหรือการทำงานพวกนี้นะคะ ถ่ายทอดมาตั้งแต่รับรู้อยู่ในความรู้สึกมาตั้งแต่วัยเยาว์จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ไม่ได้ใช่ให้แค่ตัวดิฉันนะคะ ในชอบผ้าไทยคนในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะคะ ลูกๆนะคะ ลูกสาวนะคะ นี่เขาก็สะพายย่ามนะคะ เคสโทรศัพท์เคสอะไรพวกนั้น ก็จะเป็นฝีมือที่ตัวดิฉันทำให้ แล้วก็จะมีคนถามว่าไอ้เคสโทรศัพท์ที่ทำจากผ้าขาวม้าเนี่ยสั่งได้จากไหนทำไมสวยจังเนี่ยนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจ ตัวดิฉันไปราชการไปอบรมที่ไหนๆนะคะ ก็อะไรนะคะ ก็ สะพายย่ามไปสะพายกระเป๋านะคะที่ไม่รู้สึกเคอะเขินเลยนะคะ เพราะจะเห็นได้ว่าการดำรงชีวิตและก็ความมุ่งมั่นของตัวดิฉันในการที่จะ อะไรนะคะ ส่งเสริมนะคะ และรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ในเรื่องของการใช้ผ้าไทยนะคะ ก็คิดว่าตัวเองน่าจะเป็นบุคคลหนึ่งที่อะไรคะ ที่มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะผลักดันให้มีการใช้ในการแต่งกายด้วยผ้าไทย มีการใช้ของใช้ แล้วก็การแต่งกายด้วยผ้าไทย แล้วก็ดิฉันเชื่อมั่นว่าตัวดิฉันเองถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลอื่น ทั้งในชุมชนและในประเทศได้ สมควรได้รับการคัดเลือกนะคะ เป็น บุคคล ที่ได้รับการ อะไรนะคะ สนับสนุนในเรื่องของภูษาศิลป์จากทัองถิ่นสู่สากลนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ที่ให้เกียรตินะคะ รับฟังและก็อ่านข้อมูลของตัวดิฉันนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาค่ะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ